ชาวลัคนาราศีตุลนะครับกับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้าจันทร์ที่สองพฤษภาคมเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ เท่าไหร่ล่ะแปดพฤษภาคม ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนลัคนาของคุณนั้นได้ไปครองตำแหน่งเป็นมหาอุดนะครับอยู่กับดาวพฤหัสเกษตราธิบดี แต่ก็ไปอยู่ในเรือนอรินะครับนั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีตุลนั้น มีเรื่องงานที่จะต้องแก้ปัญหาอยู่ไม่น้อยทีเดียวจบเรื่องเก่ามาเรื่องใหม่ต้องแก้ปัญหากันไป และก็ต้องระวังสุขภาพด้วยแต่การแก้ปัญหาตรงนี้อยู่บนพื้นฐานแห่งความสำเร็จนะครับไม่ใช่หมายความว่าแก้ปัญหาไปแล้วเหนื่อยไปแล้วไม่ได้อะไรกลับมาการแก้ปัญหาตรงนี้นำมาซึ่งความสำเร็จเพราะว่าดาวศุกร์ของคุณก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดแสดงว่าคุณเองก็มีความตั้งใจมีพลังในการที่จะแก้ปัญหาต่างๆให้มันสำเร็จรุ่ร่วงไปได้ด้วยดี การงานและการเงินของชาวลัคนาราศีตุลนะครับจะดีในช่วงวันพฤหัสนะครับและก็วันศุกร์แต่ดีอยู่บนพื้นฐานที่ต้องลงทุนลงแรงจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับแต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสจะได้เงินได้ทอง ตลอดทั้งสัปดาห์เลยแหละเป็นสัปดาห์แห่งการต่อรองสัปดาห์แห่งการแข่งขันแล้วก็จะเหนื่อยพอสมควร นะครับหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยเหนื่อยไม่เป็นไรหรอกยังไงขอให้ได้เงินก็จริงนะครับแต่ก็บอกไว้ก่อนว่าศุกร์ไปอยู่ในเรือนอาริตรงนี้เป็นมหาอุดเนี่ย มันต้องเขาเรียกว่าต้องลุยต้องติดต่อกันแบบถึงลูกถึงคนจะไปหน่อมแนมไม่ได้เลยในสัปดาห์หน้านะครับ วันจันทร์และวันอังคารนะครับชาวลัคนาราศีตุลจะจุกจิกจุกจิกอยู่กับเรื่องความรักใครที่เป็นชาวลัคนาราศีตุลนะครับสองวันนี้จะมีเรื่องทำให้หงุดหงิด นะครับกับเรื่องความรักอยู่บ้างมันทั้งหงุดหงิดทั้ง ปะปนกันอยู่ในสองวันนี้แหละนะครับแปลกๆเหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีตุล นะครับมันแปลความหมายได้อีกอย่างหนึ่งว่าชาวตุลใครที่มี การพูดคุยหรือการคบซ้อนอยู่คนนึงอาจจะทำให้เรามีความสุขแต่อีกคนนึงไม่อาจทำให้เราทุกข์ก็ได้ นะครับในวันจันทร์กับวันอังคาร วันพุธกับวันพฤหัสเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่าการเงินจะดีติดต่ออะไรจะได้รับความสำเร็จนะครับวันศุกร์จะกลับมาหงุดหงิดเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่ง นะครับมันมีเรื่องทำให้พูดจากันแล้วไม่ค่อยมันไปคนละทิศคนละทางอ่ะพูดคุยกันแล้วทำให้ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกว่า มันจะเป็นชนวนให้ทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วพอมาวันเสาร์กับวันอาทิตย์ก็แฮปปี้ขยับดีขึ้นเผลอๆวันอาทิตย์เนี่ยเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์เนี่ยแต่ชาวลัคนาราศีตุลอาจจะยังต้องดีลงานต้องคุยต้องอะไรต่อไปด้วยซ้ำแต่สรุปภาพโดยรวมๆตรงนี้นะครับยังมีดาวอีกกลุ่มหนึ่งที่เล็งลัคนาราศีตุลอยู่หนึ่งในนั้นคือดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะ นะครับสองคือดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนวินาศนะครับกับเรือนสุภะแล้วก็ดาวราหูแล้วก็ดาวมฤตยู ชาวลัคนาราศีตุล นะครับจะมีสองเรื่องปะปนกันตรงนี้ความสำเร็จในเรื่องของงานก็มาจากโซเชียลหรือคนหมู่มากด้วยส่วนในความหงุดหงิดในเรื่องความรักก็จะมาจากเรื่องโซเชียลเหมือนกัน นะครับมันอาจจะมีประเด็นหรือมีเรื่องทำให้หงุดหงิดทะเลาะหรือขัดใจกันที่มาจากโซเชียลมีเดียก็ได้ สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษสักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตาติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก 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 ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย